โอเค
สืบต่อเจาะลึกลงไปมาจากไอ้นี่พี่ บ่อนอกหินกูด
อ้าวมาพบกันแล้วไหนๆก็
โอ้ย
ประเพณีไทย เป็นผู้อาวุโสต้อง
โอ้ยพี่เอ้ยพี่กันน้องกัน จ้า ก็ขอให้พี่ป้อมแข็งแรงแข็งแรง อยู่เป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆกันเนาะ เรายังไงก็โฮกันเดียวกันหัวใจดวงเดียวกันพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ <laughs> แดง
ขอให้มิตรภาพของเรารุ่งเรืองตลอด
ต้องเป็นมิตรภาพแบบไม่มีเงื่อนไขนะ เพราะทีนี้ไอ้พวกจับมือมิตรภาพเนี่ยแม่งเงื่อนไขทั้งนั้น
Yeah. For the ancient we
โอ้ยขอบคุณมากจ้า ครับ
Yeah, but for like boys and girls
มาขอพรนะคะ
จ้า ก็ขอให้พี่สาวแข็งแรงแข็งแรงนะ
ค่ะ
ไม่เจ็บไม่จน
ค่ะแค่นี้พอค่ะ
ครับผมครับครับ ขอสองเรื่องพอ
ค่ะไม่เจ็บไม่จน
จ้าอย่าจนแล้วก็อย่าเจ็บ
Getting more serious year by year.
มิตรภาพที่ดีกันชั่วชีวิต
ผมจำไม่ได้เลยนะพี่ป้อม ว่าสงกรานต์อย่างเทศกาลใหญ่ๆเนี่ย
อ้าว
ออกไปเที่ยวเนี่ยครั้งหลังสุดเมื่อไหร่
กบหันหน้ามาให้
จำไม่ได้แล้ว
ปกตินี่ผมก็ไม่เที่ยวมาหลายปีแล้ว
น้องๆรถ
อ้าวมา
มาพร้อมกัน
ครับผม
โอ้อยากให้มีคนถ่ายรูปอ่ะในถ่ายลงไป
มาเอามาเอามาเอานี่มา
ขอให้พี่กบขออนุญาตอวยพรให้พี่กบแบบว่าเป็นมิตรภาพที่ดีแล้วเราจะต่อสู้กันอย่างนี้ชั่วชีวิตและมีความชัยชนะด้วยเถิดสาธุ
ต้องมาไหม
จ้า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็คิดว่าชาติที่แล้วเนี่ยเราคงได้ ตักบาตรร่วมขันทำบุญร่วมกัน นะ ก็ขอให้ทุกๆคนที่มาในวันนี้ก็จงมั่งมีสีสุข นะครับอย่าเจ็บอย่าไข้ไปที่ไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางโดยสวัสดิภาพ นะครับเรามีแต่ใจให้กัน ใจมากกว่าน้ำเงินอยู่แล้วโอเคจ้าจ้า จ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ